ตำรวจนี่นะคะดูหน้าสายตำรวจไว้นะคะงุบงิบงุบงิบตลอดนะคะกับตำรวจนะคะเนี่ยโดนไปกี่หมายแล้วไม่รู้อีดอกสามสิบสาม้บุ่งมันมีน้ำมันไหลรอ้าวแล้วฝาจุกหนูไปไหนอ่ะจบเรียบร้อยไม่เงี้เพราะอะไรแม่ไม่เงี้หนูบอกให้เอาถังหนูมา ใช่ก็หนูปล่อยเอาถังหนูมาอันนี้มันถังเขาอะนะะไม่ใช่ถังเขาบอกไม่มีไม่โดนอะไวางอยู่วางติดกันเลยก็วางทีแบบจุดที่ใช่ไหมใช่ก็บอกว่าวางติดกันและถังบุ้งขอบคุณค่ะลูกวันนี้ก็มีเวทีเรนเกมซีนะฮะสวัสดีค่ะท่า ผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาขอคนละหนึ่งแช์นะคะไม่ไลค์ไม่ว่านะคะถือว่าท่านใดท,ที่อยู่ทั้งบ้านที่ไม่สามารถมาช่วยเหลือเราได้การที่จะช่วยเหลือของการต่อสู้นะคะคือแชร์ออกไปให้มากที่สุดนะคะให้โลกมันได้รับรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมันอยู่กันไม่ได้ประชาชนมีความเดือดร้อนได้ออกกันมาอย่างมากมายหลายครั้งหลายคา และก็ไม่มีการตอบรับจากฝ่ายรัฐบาลเลยไม่เคยคิดจะคุยกับประชาชนเลยและณวันนี้ก็คือแถวทางวัดประทุมนะคะก็มีคอฟอประจําอยู่ตรงนั้นแล้วก็รถจีโน่ก็อยู่ทางเอ่อทางฝั่งอะไรนะนึกไม่ออกนะตอนนี้เท่าที่รู้นะคะจีโน่ก็สแตนบายรอแล้วคอฟอก็สแตนบายรอแล้วตรงนี้บุ้งก็เนี่ยนะคะทําหน้าที่ของบุ้งตรงนี้ค่ะ ถ้ามึงเองมาค่าก็ไปไม่ให้ประทาก็คือว่า<ด>เลือกสตารถยังไปใช่ตาตาไปเออแล้วมันไปเฮี่ยไหนวะเนี่ยว่าแออม่งกูว่าทำไมมันสั่นๆแต่แซดนั่งเพลินเดี๋ยวสันเพลินเจ๊ดอ่ะหยิบเลยครับหยิบเลยหยิบเลยค่ะเ<า>ย็นๆก็ล้วงล่างๆค่ะ โซลซาเป็นมันโอนไม่ได้เห็นอยู่ใช่ไหมเขาได้สดอยู่อขอบคุณค่ะลูกหนูโดนหมายบางอย่างลูกอสองหมายล้วลูกอุ้ยรอบตัวมีแต่คนโดนหมายนะคะ น้องเป็ดน,นะคะน้องเป็ดน,นี่สองหมายนะคะอย่าลืมไปให้กำลังใจนะคะวันทีน่ดแดงไปให้กูด้วยนะจ๊ะสาดดิน,ดดนแดงนะจ๊ะดินแดงหน้นาบ้านของผมแต่กูจะไปอารวาหมายอะไรมึงสัตว์ก็หมายแหละก็รู้แล้วมันมันแจ้งข้อหาอะไรมืง <21 5 S 1> าาสองหนึ่งห้าข้อหาอะไรวะสองหนึ่งห้าการคุมนม เพราะอไอ้ดีไอ้ไอ้ลีเดมอะไรเนะี่ยกูไม่ได้อยู่ด้วยแล้วกูจะจัดได้ยังไงจะมาบอกว่าร่วมมาจัดได้ยังไงไม่ใช่เออบ้าเราไม่ใช่อยู่วงการแบบนั้นซะหน่อยเราเป็นแค่มวลชนเออแม่แ,แจ้งมาแค่นี้ก็ไม่ใช่บุคคลสำคัญสักหน่อยเออบ้าอันนี้เจอมิตรลักเพจเรานะครับสวัสดีสัสดีส วอนนี้ก็คือบุ้งให้เห็นบรรยากาศตรงนี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้เวลาช่วงเวลาสําคัญนะคะบุ้งจะไลฟ์สดให้ดูอีกทีเผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรและเหตุการณ์รุนแรงใดๆนะคะบุ้งก็จะรายงานข่าวให้ทราบอีกทีตรงนี้ก็คือบุ้งให้เห็นบรรยากาศพี่น้องมวลชนเริ่มทยอยมากันตรงนั้นก็เริ่มจะเต็มสี่แยกแล้วนะคะสะีส่แยกเริ่มไม่มีที่นั่งแล้วอ่าเริ่มเต็มแล้วนะคะแล้วก็ก็คือตรงนู้นนะคะอ่า ที่นั่นไปที่ยังเห็นรถมีวิ่งอยู่ก็คือทางแยกประตูน้าแพดตินัมนะคะเรื่องเกาะกลางนั่นก็เป็นมวลชนนะคะ,ะยยไ,มไม่ว่าเรา,เนนาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวบุ้งจะรายงานสถานการณ์เอไว้เพียงสังส้นๆเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ยา,ะยายาค่ะค่ะอันนี้ก็สายนะคะเนี่ยสายตัวแม่นะคะเนีย่ยค่ะสยายตัวแม่ค่ะทงไม่หมดละลูกคีจะมี บุ้งหยุดไล <accountable. S 1> ์สดไว้เพียงเท่านี้นะคะบุ้งจะเก็บแบตไว้ในช่วงเวลาสําคัญเวลาเกิดเหตุเผื่อว่าพี่น้องปะทะหรือว่าใครโดนบาดเจ็บอะไรก็ช่างบุ้งจะเอาหลักฐานทางฝ่ายคอฟอไว้ถ้าหากว่ามันทําร้ายพวกเรานะคะบุ้งจะไม่หนีคอฟอค่ะถ้ามันจะจับก็ให้มันจับไปเลยโอเคน,นะคะส <alter ation S 1> วัสดีค่ะทุกท่านไม่ไบายบุ้งหยุดไล์สดก่อนนะคะการปาสายให้ป้าไปเรื่อยนะครับ

ไม่เอาบุไม่กินอันนี้ข้าวพี่เหรอใช่เอ้านึกว่าข้าวยืนลองกินอร่อยนะใช่เออันนี้ข้าวแม่ลูกอ่อนข้าวเหรอใช่ขีแ้ขม่ชขอแลก่อนจิมก่อนแม่ผอู้เร่องเ่องรู้่องู่องรู้เร่อรู้เรืองรู้่องรูเร่รู้เร่องรู้ร่อรู้เรอรู้เรื่อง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 ้รอู้เรรู้เรื่รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เร้รู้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  รู้กันแล้วถึงว่าเลยทำไมไก่เน้นๆคุณพี่ขาน้องว่าจ้าว่าจ้าว่านึกถึงว่าเดย์ถ้าของอีเจ้านั้นไม่จะมีแค่แไข่เจียวหรือว่าแค่แค่ไข่ต้มแล้วก็ข้าวเน่าหนูก็นึกว่าเป็นอีเจ้านั้นก็เลยเออเจ้าละแก่เป๊แกเหรอนึกว่าเป็นของอีข้าวเน่า แล้วหมดแล้วโอเคโอเคจ้าจ้าแม้ทำไมถึงว่าทำไมเนื้อเน้นๆเลยนาเนื้อมันรอแป๊บใครดอกมาหาเวทีเจ้ากูสู้มึงนะดอกกูมดหมดเอ้เรู้เรื่องนเรืองนกูรน้เอ้กเรืน้รอ้กเ่ง้กเรือน้เรื่อนรออง้เองู่อ้อน้้เรือกงน้เ้งจ้ไปทั้งแ้วเรน้น้กูเน อ้าวอันนี้บุ้งไม่เกี่ยวนะคะน้องเขาขอเป็นค่าเหนื่อยเขานะคนละบาทสองบาทนะบุ้งไม่เกี่ยวนะคะกินข้าวไหมคะน้องมาจ้าวมาเง็นตัดลิปปี้ทุกคนต้องเป็นข้าวต่อเลยนะแม่นั่งน่ะดูซีเอาตีนสิเอาตีนสิเอาตีนซิ้นหน่อยค่ะมากินข้าวไหมเรียกอีทิปขอกท่านอีทิปที่ เราชนะเราก็รับตแกรงนะโก้ตายโกเข้บัญชีได้ค่ะแนะนำหลวงหนีโก้ตายจเหลือก no. ูคนเดียวทิ้งกูกันหมดอยากกูอยู่กลางวงคอฝอไปช่วยเขาบัญชีมาล่าลูกตายแม่งกูหันซ้ายหันขวามากไม่เจอใครสักคนเหลือแต่แมมแมมก็หายแมมเฝ้าน้ำอยู่สุดท้ายพวกกูหันไปทงคอฝอเต็มกูไม่หมดแล้วเอ้าพี่คนนั้นบอก ป้าป้าขอฝอล้อมป้าให้หมดแล้วป้าออกมาเหรอไอ้เจ๊กิ๊ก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 ก่๊กกิ๊กกิ๊ากิ๊กกิบกกิ๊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 กกินกกิ๊กกิ๊กกิกูิ๊กกก่ิ๊กกิ๊กกิ๊กกิอก้าเขาฝ๊กกิ๊กกม๊กกิ๊กกิ๊กเิอกกิ๊กกอกไม่กลัวกนลกกินหัวลกกเออแม่เรียกป้าเกียกกูป้า อันนไ่ะเดะหมดแล้วค่ะโดนบริจาคสขาเรียกกันเย็นนี่แม่ลูกบอกแกงไรไม่ใช่ไม่ใช่ของแม่ลูกอ่ะเริ่มเย็นแล้วนะคะน้ำสะอาดายังกะทิดทำไมน้ำของทรายค่ะชัดๆเลยของทรายเจ้านี้ค่ะของทรายค่ะกูก็หาว่าทำไมถึงเนื้อเน้นๆแม่ยัดป้อมมาคุยบอกเออของไทยทั้ง ได้ก็คือกินได้อทีแน้อเหมือนไม่มีน้ำเลยเอาไปสิค้าอยเหียอะไรเจ้ากี่แพกค่าสองแพกเธออันนั้นมันเอายากในที่เธอจ่ออ่ะแล้วดูแม่งอุ้มน้ำเหมือนเขาเาสองแพกหปูมุงสงขาที่อันนั้นเนว่าสีเชี่ยวกร้สดอ่ะเอาอให้ได้ หยิบเลขผานน้ำเลี้ยงมันมาฟรีนะอันนี้ไม่ใช่น้ำเขาล่าจากทานนะคะขอบคุณมากค่ะแต่เสร็จแล้วมาเอาลงน้ำแข็ตถังน้ำเลี้ยงถังนน้ำเลี้ยงที่ด่างแล้วมาเอาวันนั้นอ่ะวันนั้นบด่ากูบอกว่าไม่ได้น้ำจากกูกูบอกอ้าวกูก็เห็นที่ฟิดเอาลงให้แล้วบอกบอกอะไรกูเห็นที่ฟิดเอาลงให้แล้วอย่าอย่ามาวน้ำจากกูอยูน้ำกูกูก็อยากให้มันดื่มกูที่สิบแพ็คอย่างเงี้ยโอ้โห ยัดแม่มาหลายๆกูไม่ไหวแล้วต <Gener ations> ัดพ่อน้ำเลี้ยงกูแล้วยังจะมาเอาของกูอีกเดียวตอยพวกแก๊กไรทางกูละเบื่อไม่อยากรู้แทนเพื่อนกูอยากอยู่แบบโง่ๆกูเหนื่อยคยอมโ่กูไม่เป็นเหยือมกินพวกเคีียวหรอกกินพวกเครียะนี่ตัวร้ายใช่ไหมเนีลยกูเบื่อไอ้แล้วเพื่อนกูไปไหนเนี่ยกูหิวแล้วนันเนี่ยกูหิวเบียร์แม่ทำงาน เไก่กินหมดก็น้เลยถึงเวลาแล้วเนี่ยหิวเบียร์แล้วเนี่ยใครจะโอนตังม,มาสมทบมาเดี๋ยวกูปักมดุดบัญชีก่อนวะไม่กูไม่มีตังอันเนี้ยกูกูขอในไลฟ์สดนเลยกูอยากกินเบียร์ใครจะให้ตังกูบ้างเนี่ยกูหิวแล้วเนี่ยซื้อน้ำแข็งหมดแล้วด้วย น่าด้านก็ทุกวันโตะทางฟินเดีย,ยหยโน่าด้านเนาะตูเนนะต้เล่นเป็นไหมตู้เล่นเป็นไหม โทรหาเอาเพราะว่าโทรศัพท์บุ้งใช้งานอยู่ตอนนี้นะคะเมื่อสักสักพักหนึ่งอะก็คือที่ไหลสดคนยังก,กําลังเพิ่งเริ่มมานะตอนนี้ก็คือ,อยังหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดนะคะแล้วก็เต็มทุกแยกลาดประสงค์แล้วนะคะตอนนี้เราก็จะอยู่กันแบบแน่นๆไปนะคะวันนี้ใครบอกว่าม็อบเรา ใครบอวบอๆเราจุดไม่ติดนะคะยิ่งทําร้ายจ,จับจุ่มจับกลุมคุมขังนะคะมวลชนก็ยั่งออกมาไม่กลัวค่ะมึงยิ่งทําร้ายนะคะมึงยิ่งมึงยิ่งเอาอ่ากลุ่มส้นตีนนั่นนะออกมาข่มขู่คุกคามเข็นฆ่าประชาชนนะคะประชาชน,นประชาชนก็ไม่ได้กลัวค่ะเอาจริงๆนะถ้าพวกมึงมันก็แค่หมารอบกัดจริงไหมกูมพูดความจริงนะ ถ้าปะทะก,กันจริงๆอ่ะมึงไม่พอส้นตีนพวกกูหรอกนะไอ้กลุ่มส้นตีนนั่นน่ะที่ดักยิงอ่ะวม,มวลชนอ่ะนะคะจะไอ้กลุ่มส้นตีนนั่นนะคะกูจะบอกไว้เลยถ้ามึงอ่ะกล้าเปิดหน้าแล้วปะทะกับพวกกูไม่พอหรอกคะ่ะนัดไหมอ่ะนัดล้างตากันไหมไอ้สัตว์นัดล้างตากันไหมอ่ะเอาบล่ะ มาแบบลูกผู้ชายหน่อยไอสัตว์เสียชื่อสถาบันหมดน้าพวกเฮียหลอหลอมมายังไงเฮียทุกตัวสถาบันมึงอะ่ะกูไล์สดหรืออะไรเนี่ยกูไล์สดไงผมเป็นไม่ใช่ผมไล่สดาาวันนั้นก็กูก็ยืนยันนะเจ้าหน้ทาที่ไม่ได้ยิงมวลชนคนที่ยิงมวลชนก็คือไอ้กลุ่มส้นตีนนั่นนะคะ เรียกมันว่ากลุ่มที่ฆ่าสถาบัานกลุ่มส้นตีนนะคะที่ยิงนะคะเสื่อมเสียหมดส<อ>ิบหาย,ยแน่จริงอ่ะนัด<อ>ล้างตากันไปเลยนเนาะเอาไปล่ะพ,พะพอส้นตีนไหมเนี่ยกูถามว่าพอส้นตีนไหมเนี่ยกูพอส้นตีนพี่น้องไหมเนี่ยเอาจริงไหมจเจ้ายังไงจะอยู่กันแบบนี้นจะสร้างความแตกแยกให้ประชาชนกันแบบนี้เหรอแล้วก็เอาวิธีการใช้ ของกลุ่มกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาลอบกัดของประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วยกับการบริหารประเทศกับการใช้อำนาจของในประเทศนี้กับการที่เขาไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปี62เนี่ยคุณจะใช้วิธีใช้กลุ่มของใต้ดินมาลอบกัดอย่างเงี้ยมาไล่ยิงวลชนคนพุ่นนี้อย่างนั้นเหรอมันทุเล็ดไปไหมอ่ะไม่อายอย่ไม่ละอายบระกอบบ้างเหรอมันน่าตจมเนื้ะสิ่งที่เขาทํากันอ่ะมันมันหมารอบกัดค่ะนะคะ ระวังนะคะถ้าพวกนี้ถ้ามวลชนเขา่ถอยห,หลังจนสุดกำแพงแล้วเนี่ยนะชนฝาขึ้นมาเนี่ยนะตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะชนฝาแล้วนะครับถูกคุกค,คามมาเนี่ยะนะครูก็ไล่ไปหิ้วน้ำแจก,กไปอ่ะ,อะ เดี๋ยวมึงโดนหิ้วอีกเดี๋ยวมึงโดนหิ้วอีกอบบดีโนโดนหิ้วอีกอันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่โดนโดนวันนั้นนะคะที่สนามหลวงนะคะที่ติดอยู่ในห้องขังกับเพื่อนของบุ้งเองนะคะที่ตชดอนะคะน้องคนนี้นะคะโดนหิ้วไปนะคะ ของขาวเขารับบริจาคไม่รับปล่อยเขามายัดให้เราเรามาแจกไม่รับไม่รับไม่รับบริจาคแล้วเขามาให้เองเขาตั้งใจมาให้ทั้งนี้ไม่รับใครเขามาโย่ตอนนี้เราตั้งใจมาแจกเงินเขาจะให้มาอยู่แล้วเชื่อดิไม่ดีหรอกถ้าเกิดเขาแจกอีกให้เราเราให้เองเลยเราไม่ไม่รับบริจาคเรารับตรงนี้หรอกเรารับรายส่วนอยู่แล้วมันแหมเขาแจกก็แจกเลย ม่ไม่มรับจริงวาเดีย๋ยวเขายัดใส่มือแล้วก็อยาให้เออเขาส่งในมือเราโอเคเราเอารับเออรับเลยอาไร่ก็ได้ถ้าเขาเอามาให้เราโอเคแต่ถ้าเราจ้งกล่องรับก็ต้องหลอกสมพูงก็แค่สงสารน,น้องมันนะว่าแค่ไปเป,เป็นค่าเดินทางไปทำคดีขอบคุณขอบคุณค่ะพี่อ่ามีพี่ชายใจดีนะคะพี่เปี๊ยกน,นะคะ พี่เปียกเอามะม่วงมาให้นะคะขอบคุณมากค่ะพี่เอาไปท้าย้เอาไปกระเด็นเด็เอาดิอคุณถามว่าไอ้แผนหายแต่ไม่มาตามสู่กันอียนี่คนนี้น่าจะน่าจะอันตรายไม่ได้ใหม่เลยรอดสบาดเป็นสายเป็นสาย้้าีเดี๋ยวเธอเธออย่าดังไปอีเมทถ้าโดนโดนหนักเอาเพื่อน เอาบอม่วงเล้ยอีเหียแรกๆมาบรรันปแต่ตอนนี้แดกมันขวนเลยดอกเอาแดดขวมายันกว่าใจนะวันนี้รู้เหรอวต้องการอะไรอยาให้ลง ไม่รู้ปี่เปีย๊ยเอามาให้ไม้มันเริ่มไอเนี่ยผ่านแล้วก็เริ่มเหลือแล้วเลยเออไอหยบหยิบหยิบมาชิเนี้ตนเอามาให้แล้วปิ่งเต๋อเขไม่มีมือเด้อเ่ขาไม่มีมมมแต่สับมาให้อย่างนี้เลยเอุตแสบบ่าแบบห์ปอกมาให้ก็ดีไอ้เที่ยวแดดแดไปเออโหหอ้วมแชียรนเด้อแม่ทำยังฮะหยิบมีค่า ม่ายนไม่สไม่ใส่มดวัสดีค่ะอ๋อไม่เย็นไม่เย็นหนจิกไม่เย็นให้แม่ขวดนึงลูกวันดีค่ะค่ะแม่จริงจังแม่จิงจังเห็นว่ามีก็วมีของไทย พรุ่งนี้ยี่ห้ามีเขาหันตัวหนังสือไปหน้าเวทีนะคะเราไม่เห็นได้พรุ่งนี้หรอพรุ่งนี้ยี่ห้ามีหล่าหรออีกแล้วหรอตรงไหนวะสนามไอ้เย็นไปนัดล้างตาเหรอไอ้ดอาสนามลาดี้ตีโมงเอาดิเอาดิเอาดิงตีโมงไม่ใช่เอาดริงสระมียังแยกโคกมา แยกครอบครัวน่ะมียังตัวนี่ครอบครัวนะไม่มาแน่มีโทษเหรเอมันมาแน่เลยแยกครอบครัวเต็มตัวเขาจะเขาจะเปิดที่บัวหยิบเลยครับหยิบเลยครับแยกครอบครัวการนั้งมือไปในตัวหน้าไปแยกครอบครัวข้าหยิบเลยค่ะดีสะใจ ปวดบ้านน้ำแข็งอไอ้ถังเนี้ยยังไม่เท่าไหร่หรอกเจอถังกูละมึงหนังล่อเป็นแถบเลยถยาแข็งจะหมดไหวหนึ่งหรือสองก็สอบนะเอาอีกปั๊นอะเอาอีกชุดหนึ่งก่คอนพันอะเพราะเมื่อกี้เจ็ดร้อยอะรอกูแป๊บกูลาคำนวณค่าน้ำแข็งย่อวันหนึ่งพันกว่าบาทจะไหวไหมเนี่ยอีี่ไสวยตน้อะไรจะไม่ไหวลูกสาวอ้าว ไว้พออดน้ำาน้นเฮ้ยดอกมึงไปไว้บนหลังคากูเลย<ม>เดี๋ยวกูจะไล่เอาน้ำแล้วหนักเห<า>มือนมันอยู่ในรถแหละเธอก็หามันเองดิหาทำเธอก็เรียกมันเองดิไม่ได้เรียกคาัชเฉ คนก็ยังเดินเข้าไม่อยู่นะคะสังเกตดูได้นะคะคนยังเดินเข้ามาไหลเข้ามาไม่อยู่นะคะ<ว>น,นัดล้างสาวบอกด้วยเตรียมเตรียมตัวด้วยแยกครอบครัวเตรียมตัวด้วยพรุ่งนี้แล้ววันนี้มีอะไรยังเห็นมตจหีอยู่เนี่ยไม่เห็นสีบงุดมันหน้าล้างบางมานะันตรงนั้นอะไอแหล่งซ่องสูงอ่ะตัดปิดไล่สดก่อน